ธนดลเกือบแล้วเกือบตกเครื่องแล้วทุกคนเอ็นดูนาง วันนี้น้องมีงานที่สุรินทร์นะทุกคนแล้วแบบ มันเป็นงานชนไงคอนคู่ แต่คนละเวทีกับไทยแลนด์ เอ็นดูเราเนี่ยแหละ ต้องวิ่งรอบอีกแล้วเรา ใดๆนางแบบเกือบไม่ทันเครื่องค่ะทุกคนเอาใจช่วยลูกชายวิ่งอย่างแบบ หูดับตับไหม เกือบไม่ทันค่ะเอ็นดูเนาะ ก็สู้ๆนะคนโก้ ไปให้กำลังใจน้องได้นะทุกคนใครอยู่ใกล้สุรินทร์แต่บุ๋มไม่แน่ใจว่าร้านอะไรบุ๋มก็จำไม่ได้ละไปดูที่หน้าแอปฟ้าน้องได้น้องลงไว้อยู่ แล้วแบบดูนางสิทุกคน เอ็นดูวิ่งหูดับตับไหม สู้ๆทั้งปายทั้งนุกเนาะคนละเวทีกัน
ได้ไหมครับ
เออ
มีเงินไหมเนี่ย
บ่
ขอเงินหน่อย
อุ้ยนะมีอยู่ไม่กี่ร้อยเอง
ขอพ่อกัน
เออขอพ่อ
พ่อ ขอเงินแม่ครับ
โอ้ยขอแม่
ฮะ ขอแม่ มีสิ แม่ แม่ ขอเงินแม่
เงินอยู่ในกระเป๋าอ่ะลูก ในกระเป๋าขาวๆเด้อ
เอาไปหยิบเอาเลยบ่ ให้หยิบเอาเลยบ่
ยังไม่ได้ขอเงิน
เอาไปทำงานเลย หมด เดี๋ยวเรียนไว้ให้แก
คือเอาหลายแท้
ยกไปเบิดเลยดิ
เอาแม่บอกให้เอาเนาะ
เอาบูยูดิ
แม่บอกไหม
นุกนะมี200เองนะจะอยู่กันได้แล้ว
แม่
3 คน
เอาเนาะ
เอาเพียงว่า
แม่บอกให้เอาเนาะ ทำงานก่อน
อันนี้เขาไม่เรียกคอแล้วมั้งนี่
เอาไปเบิดดิ
อุ๊
ได้
ครับครับ ครับ
เฮ้ย
เงินจะเบิดแล้ว
เฮ้ย200อยู่กัน3คนนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้หนู
บ๊ายบายเจอกัน เดี๋ยวดิ
ทำไมมาช้าล่ะเพิ่งตื่นเหรอ
โอ้ยรถติด ตื่นตั้งตี 4รถติด
ตื่น 11 โมงหรือเปล่า
ตื่นตั้งแต่ตี 4รถติดโอ้ยเซ็งมากเลยอุตส่าห์ตื่นตั้งแต่เช้า
เนี่ยรีบมามาก
ไปไหมเนี่ย
บอ
จำไว้
ทำไมจะอยู่ตรงนี้เหรอ
จำไว้
เจอวันที่ 7
จำไว้
โน้
ไป 83 มาลังใช่ไหม